เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 31 พฤษภาคม 2568 สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ 5 เป็นวันที่ในสายของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษี มาถึงหลวงพ่อเล็ก เรียกว่าเป็นวันไหว้ครู วันเป่ายันต์เกราะเพชร แล้วแต่ที่พระท่านจะให้อนุญาตทำในวันนั้นไหม จะทำเฉพาะวันเสาร์ 5 นี้ ก่อนอื่นเลยผมขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสร่วมบุญกัน น้อมรับของขวัญอันยิ่งใหญ่ชิ้นพิเศษนี้จากพระพุทธเจ้าของเรา ยันต์เกราะเพชร เป็นของประทานจากพระพุทธเจ้าเป็นของมีค่ามากๆ ที่พระองค์ท่านประทานให้กับพวกเรา ผ่านทางสายครูบาอาจารย์ของเรา เนื่องในโอกาสวันไหว้ครู ก็ขอถือโอกาสนี้พูดคุยกัน แสดงความระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ พระคุณของพระพุทธเจ้า คุณพระรัตนตรัย เป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิตของพวกเรา ตัวผมเองผมเป็นคนที่หลุดไปค่อนข้างไกลนะครับ ใช้ชีวิตอยู่นอกเขตพระพุทธศาสนามานานๆ เมื่อผมได้กลับเข้ามาอยู่ในเขตพระพุทธศาสนาแล้ว หลวงพ่อฤาษีท่านก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านก็ไม่อยู่แล้ว ผมก็เริ่มต้นคล้ายๆกับคลำทางด้วยตัวเอง แล้วก็ค่อยๆพบแนวทาง ค่อยๆพบครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตามากๆ ช่วยสั่งสอนไม่ทอดทิ้งท่านดูแลมาตลอด ผมได้รับบทเรียนหลายๆอย่าง เวลามีโอกาสระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ มันจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกอบอุ่นใจนะครับ มันตื้นตันใจนะ มันไม่ใช่การเหมือนกับอวดดีอวดตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองเก่งอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ ยิ่งกรณีอย่างผมเนี่ยผมสำนึกรู้ตัวว่าผมไม่ใช่คนดี แล้วก็ยังเป็นคนธรรมดาธรรมดาจริงๆ ยังได้รับความเมตตาจากพระท่านจากครูบาอาจารย์ท่าน ผมก็ได้ข้อสรุปแบบนี้เลยครับว่าที่พระท่านเมตตาเนี่ย เป็นคุณธรรมอันประเสริฐของท่านเอง ของครูบาอาจารย์ท่านของพระท่าน ส่วนตัวเราเมื่อได้รับความเมตตาจากท่านแล้ว จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นั้นอย่างไรเป็นเรื่องของตัวเรา จะตอบแทนความกรุณาของท่านอย่างไรก็เป็นเรื่องของเราแต่ละคน การที่พระท่านเมตตาไม่ขึ้นกับว่าเราเป็นคนดี เราเป็นคนพิเศษ ไม่ใช่เลยครับ มันขึ้นกับว่าท่านเมตตา เป็นความเมตตาของท่านล้วนๆเลยครับ และบวกกับว่าคงเป็นวาสนาบารมีซึ่งมีความสัมพันธ์กันมา แล้วด้วยความเมตตาของท่าน ท่านเห็นว่าพอจะช่วยสงเคราะห์ให้เด็กคนนี้ได้ ให้ลูกศิษย์คนนี้ได้ ท่านก็จะเมตตาช่วยตามแนวทางที่ท่านเห็นว่าจะช่วยคนนี้ได้จริงๆ นี่คือความเมตตาของครูบาอาจารย์ในทุกสายเลยครับ ที่ผมเคยประสบมาเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยฮะ ไม่ว่าจะอยู่สายไหน เราอยู่ใต้ร่มธงสำนักใหญ่สำนักเดียวกัน ร่มธงพระพุทธศาสนา ที่เราเรียกเป็นสายนั้นสายนี้ มันไม่ใช่ความแตกแยกนะครับ มันเป็นความเฉพาะทางเฉพาะตัวของแต่ละสายไป อย่างในวันนี้ที่เราไหว้ครู ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ในสายของเรานี้ รับยันต์เกราะเพชรนี้ ในยุคของเราเนี่ยว่ากันว่าจะมีโพธิสัตว์หลายๆท่านมาเกิด เพื่อสืบทอดพระศาสนา หลวงพ่อปานท่านก็เป็นหนึ่งในโพธิสัตว์ใหญ่ ผมมีภาพพระโพธิสัตว์ใหญ่ๆเหล่านี้มีจินตนาการนะครับ เหมือนกับว่าท่านเหล่านี้เป็นเหมือนปรมาจารย์สุดยอดจอมยุทธในหนังยุทธภพหนังยุทธจักรเลยเนี่ยนะครับ สุดยอดปรมาจารย์เนี่ยท่านจะมีวิชาเฉพาะตัวของท่าน เหมือนกับท่านสำเร็จสุดยอดวิชาบางอย่าง ต่อให้ท่านอยากจะเร้นกายในยุทธภพขนาดไหนนะครับ แล้วท่านก็ไม่ได้ออกมาหายุทธภพเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากท่านเป็นสุดยอดปรมาจารย์ แล้วท่านได้สำเร็จสุดยอดวิชาบางอย่าง รัศมีรังสีธรรมของท่าน บารมีธรรมของท่าน และความเป็นยอดปรมาจารย์ของท่านเนี่ย มันเป็นที่เลื่องลือไปทั้งยุทธภพ มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติ ดังนั้นชื่อเสียงของท่านก็จะเลื่องลือไปฮะ ผมเชื่อว่าอย่างหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษี ท่านไม่ใช่คนที่จะมาแสวงหาชื่อเสียง ความโด่งดัง หรือภาษาสมัยเราเรียกว่าคนหิวแสงหาแสงนะ ไม่ใช่หรอก ท่านจะเป็นประเภทเร้นกายซ่อนตัว เป็นจอมยุทธที่เร้นกายด้วยซ้ำ แต่เนื่องจากบารมีธรรมของท่านนะทำให้ท่านเองกลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วยุทธภพ เวลาที่บรรดาปรมาจารย์สุดยอดปรมาจารย์เหล่านี้ปรากฏกายในยุทธภพเนี่ย ท่านจะมาพร้อมๆกับสุดยอดวิชาบางอย่าง อย่างหลวงปู่ปานหลวงพ่อปานท่านเนี่ย ท่านมียอดวิชาแห่งการเขียนผงวิเศษของท่าน ซึ่งท่านก็ใส่ไว้ในพระเครื่องของท่าน เท่าที่ผมทราบเนี่ยผงวิเศษนี้ เห็นเขาใช้กันในการเป็นผงครอบจักรวาลเพื่อรักษาสารพัดโรคภัยเลยนะครับ แล้วก็คงใช้ในเรื่องอื่นๆด้วยนะฮะ วิชาสร้างผงวิเศษนี้ผงพุทธคุณวิเศษเนี่ย แม้กระทั่งหลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุง ซึ่งเรารู้ว่าหลวงพ่อฤาษีทั้งรักทั้งเคารพหลวงพ่อปานขนาดไหนนะครับ แล้วก็ท่านหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านก็เล่าเรียนวิชากับหลวงพ่อปานแบบเต็มที่เลย ผมเข้าใจว่าหลวงพ่อฤาษีก็ยังไม่สามารถสืบทอดสุดยอดวิชานี้จากหลวงพ่อปานมาได้ นี่เป็นสุดยอดวิชาซึ่งปรมาจารย์หลวงพ่อปานเนี่ย ท่านนำมาฝากไว้ให้กับยุทธภพ พระพุทธศาสนาของเราในช่วงอายุของพวกเรา ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่มีพระของหลวงพ่อปานที่มีผงวิเศษผงพุทธคุณวิเศษนี้ของหลวงพ่อปานอยู่ ขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงครับ เป็นของขวัญพิเศษจริงๆนะครับที่ครูบาอาจารย์มอบไว้ให้กับพวกเรา หลวงพ่อปานท่านเคยเมตตาบอกไว้ว่า ถ้าเป็นพระที่สร้างพูดเรียกง่ายๆว่าพระปลอมอะพระเลียนแบบพระของท่านเนี่ยต่อให้เป็นพระปลอมอะไรแบบเนี้ย ถ้าเรา เชื่อใน คุณพระรัตนตรัย ศรัทธาเชื่อมั่น ในหลวงพ่อปานท่านทุกองค์ ต่อให้เก๊ด้วยมีพุทธคุณ เท่ากันเหมือนกันกับพระที่หลวงพ่อปานท่านสร้างเอง เรื่องนี้หลวงพ่อปานท่านรับรองเป็นส่วนตัวกับผมนะครับ แต่เรื่องนี้ เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ว่า เวลาที่เรามีการปฏิบัติในสายครูบาอาจารย์เนี่ย บางครั้งเราจะสามารถมีประสบการณ์ส่วนตัว หรือได้รับการรับรองส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยจากครูบาอาจารย์ และบางครั้งเนื้อหาดูเหมือนเป็นเนื้อหาสำหรับสาธารณะ หรือเนื้อหามันไม่ใช่เนื้อเรื่องของเราส่วนตัว ก็เป็นไปได้ อย่างเรื่องนี้ผมก็ถือโอกาสในวันที่เราระลึกถึงคุณพระคุณครูเนี่ย เล่าสู่กันฟัง ในหมู่บรรดาพวกเรากันเองนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า ในบรรดาคนที่นิยมพระเครื่องพระบูชาทั้งหลายเนี่ยจะมีการพูดถึงพระของหลวงพ่อปานในทำนองนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ผมอยากฝากบอกคนที่ตั้งใจทำพระปลอมของหลวงพ่อปาน หรือสร้างพระเลียนแบบหลวงพ่อปาน ในเมื่อท่านรับรองไว้แบบนี้แล้วเนี่ย กรุณาช่วยทำให้ออกมาสวย ออกมาดูดี ให้สมกับที่หลวงพ่อท่านเมตตา รับรองพระให้กับพวกเราแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการดี ส่วนในเรื่องที่มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมขอโทษจริงๆ ผมปฏิบัติยังไม่ถึงที่จะรับรองแบบนั้นได้หรือไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้นะครับ ผมสามารถเล่าได้แค่นี้ว่าหลวงพ่อปานท่านรับรองกับผมเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่เนื้อหาเนี่ยดูเหมือนเป็นเนื้อหาสำหรับสาธารณชน มีโอกาสผมก็บอก เล่าสู่กันฟังแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีข้อเสียหายนะ การที่เราจะมีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย มีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณของหลวงพ่อปานท่าน อาศัยสื่อใน พระเครื่องที่ท่านเมตตาสร้างไว้ให้เนี่ย ผมไม่รู้สึกว่ามันมีข้อเสียอะไรนะครับ ผมก็เลยเล่าสู่กันฟังได้อย่างสบายใจ หลวงพ่อปานท่านยังมีสุดยอดวิชาอีกหลายอย่างเลยนะครับ และตัวท่านเองเนี่ยท่านใจดีใจดีอ่ะ ผมเป็นคนธรรมดาจริงๆนะ แต่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ครูบาอาจารย์หลายท่านได้เมตตาไว้มากๆ แล้วครูบาอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย ยิ่งครูบาอาจารย์ที่ในโลกทิพย์นะครับ ท่านน่ารักทุกรูปทุกองค์เลย มาถึงหลวงพ่อฤาษี ต้องเรียกว่าท่านเป็นหนึ่งในสุดยอดของพระภิกษุของพวกเราในยุคของพวกเราจริงๆนะครับ เป็นสุดยอดพระในด้านอภิญญา ในเรื่องฤทธิ์ ในเรื่องการสอนการปฏิบัติ สุดยอดจริงๆเลยครับ สุดยอด ช่วงแรกๆที่ผมได้มีโอกาสอ่าน คำสอนต่างๆของท่านเนี่ย ผมชอบใจมากเลย อ่านแล้วสนุก และเวลาที่ท่านเล่าเรื่องต่างๆนะครับ แล้วเวลาท่านลงท้ายว่า เนี่ย เกิดมายิ่งใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย เป็นอะไรก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย ผมรู้สึกคำนี้มันติดอยู่ใน ติดมากๆเลยอ่ะ ฟังทั้งแล้วเพลินเพลิน ฟังไปฟังมารู้สึกเหมือนกับท่านบอกว่า นี่ไงเกิดมาเดี๋ยวก็ตาย เกิดใหม่เดี๋ยวก็ตาย เกิดมาแล้วก็ตาย ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาย คือชีวิตมีแต่ความตายอ่ะ เกิดมาแล้วก็ตาย ตาย ตาย ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลย แล้วท่านก็ให้มุ่งไปที่พระนิพพานที่เดียวเลย เป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมรู้สึก ชอบในคำสอนของท่านแบบเนี้ย ให้เรามุ่งหน้าไปที่พระนิพพานเท่านั้น ตอนที่ผมเริ่มปฏิบัติ ผมปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับ ถ้าพูดแบบง่ายๆกระชับกระชับเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้เป็นการอวดตัวนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านเมตตาสอนในช่วงแรกๆ หลังจากนั้นก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านช่วยๆสอนนะครับ แล้วก็ค่อยๆได้พบสายนู้นสายนี้ แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายท่านจริงๆ จากโลกทิพย์เนี่ยได้ช่วยเมตตาสอนมาตลอด แล้วก็ได้พบครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยสอนด้วยนะครับ สำหรับหลวงพ่อฤาษี ตอนนั้นผมพบ คำสอน ที่ท่านสอน หลายเรื่องเลยครับ และผมก็ได้ปฏิบัติ แล้วก็พบว่าท่านมักจะบอกว่าเรื่องนี้มันง่ายๆ พอผมลองทำแล้ว ผมอยากจะบอกหลวงพ่อว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่หลวงพ่อบอกนะครับ แต่ก็พยายามลองทำดูแล้วก็ทำเป็นความรู้สึกแบบหลวงพ่อท่านใจดีอ่ะ ให้กำลังใจ ให้เราภาคเพียรทำไปเรื่อยๆ มีประสบการณ์ส่วนตัวกับท่านบางอย่าง บอกได้เลยว่าท่านใจดีมากๆ แต่เรื่องเป็นรายละเอียดนี้ไม่สมควรเล่า นี่เป็นลักษณะประสบการณ์แบบหนึ่งนะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วประสบการณ์แบบนั้นถ้าเล่าไปแล้วเนี่ย อาจจะเป็นช่องทางให้คนอื่น เข้าใจไขว้เขวหรือเข้าใจผิดพลาดไปในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง เช่นอาจจะเข้าใจไปว่าตัวผู้พูดนี้เป็นผู้วิเศษเป็นคนที่มีคุณงามความดีเหนือกว่าคนอื่นๆ หรือเข้าใจ ทำนองบิดเบือนพระธรรมคำสอนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพิจารณาดีๆแล้วก็ ถ้าเห็นว่ามีผลเสียมากกว่าผลดีก็เก็บไว้ไม่ต้องเล่าหรอกครับ เรื่องประสบการณ์กับ หลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุงนี้ มีหลายอย่างที่ผมพิจารณาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเล่าเนี่ยต้องเล่าเป็นเรื่อง ระดับคนต่อคนคุยกันเนี่ยพอจะคุยกันได้ ยินดีคุยด้วยซ้ำสนุกครับเป็นประสบการณ์ที่สนุก แต่ถ้าเล่าในระดับ ค่อนข้างเป็นสาธารณะแบบนี้ผมจะพิจารณาว่า ไม่เล่าดีกว่า บอกแบบสรุปง่ายๆว่าท่านใจดีมากๆแล้วท่านสอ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 น สอนแบบอดทนแล้วก็ใจดีใจดีแล้วท่านเป็นสุดยอดปรมาจารย์จริงๆแห่งยุค ในเรื่องฤทธิ์ในเรื่องอภิญญาสุดยอด และในเรื่องการสั่งสอนลูกศิษย์ท่านเป็นสุดยอดจริงๆ จนมาถึง รุ่นของพวกเราในปัจจุบัน เราก็ยังมีหลวงพ่อเล็กแห่งวัดท่าขนุน ตอนที่ผมกลับเข้ามาสู่พระศาสนา ผมได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ ไม่ได้อยู่ในสายของเรานะครับ หลังจากที่หลวงปู่ท่านมรณภาพละสังขารไปแล้ว ผมก็นึกในใจได้คิดในใจว่าขอกราบหลวงพ่อเล็กแห่งวัดท่าขนุนท่านให้เป็นอาจารย์ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ และผมก็มีประสบการณ์บางอย่าง ที่พระท่านครูบาอาจารย์ท่านเมตตา เป็นคล้ายๆการรับรองว่าสิ่งที่ผมกราบขอท่านเนี้ยท่านรับรองท่านอนุญาต และตามที่ผมได้ฟังหลวงพ่อเล็ก แล้วก็ได้รู้จักจากคำสอนของท่านเนี่ย ผมเข้าใจว่าประสบการณ์เหล่านั้น ถ้าพูดไปเนี่ย ท่านจะถีบผมเอา <laughs> เหมือนกับถ้าท่านนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย เอ็งพูดมากเดี๋ยวจะถีบให้กระเด็นเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยรู้แน่ๆว่าไม่ต้องพูด ความสัมพันธ์สายครูบาอาจารย์ มันเป็นแบบนี้แหละครับ มันเป็นสายสัมพันธ์ที่เรามีกันมาตั้งแต่สมัยสมเด็จองค์ปฐมจนถึงปัจจุบัน เราจะสืบเนื่องต่อไป เป็นสายสัมพันธ์แห่งพระพุทธศาสนาของพวกเรา มันอบอุ่น มันชื่นใจ เนื่องในโอกาส วันเสาร์ 5 วันไหว้ครู วันรับยันต์เกราะเพชร ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับคุณงามความดีของพวกเราทุกคนทุกท่านในวันนี้ ขอน้อมรำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ ความรักความเมตตากรุณาของครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นพรนำประเสริฐให้กับพวกเราทุกคนตลอดไป สวัสดีครับ